สวัสดีครับ ตอนต้นปีที่ผ่านมามีการค้นพบว่าหลาย ๆ แอปบน iOS และ iPadOS มีการแอบเข้าไปดูข้อมูลที่เรา Copy เอาไว้ในคลิปบอร์ดครับ เช่น ข้อความ รูป ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ทั้งชื่อ รหัสผ่าน หรือข้อมูลอื่น ๆ ครับ โดยที่แอปเหล่านี้แอบเข้าถึงข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ และเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่าแอปเหล่านี้เอาข้อมูลที่ได้นี้ไปทำอะไรครับ ใน iOS 14 Apple จึงได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ ปกป้องเรายิ่งขึ้น โดยจะแสดงการแจ้งเตือนให้เราทราบทันที เมื่อเราเปิดแอป หรือใช้งานวิดเจ็ตใด ๆ แล้วแอปนั้นหรือวิดเจ็ตนั้นๆ มีการแอบเข้าไปดึงข้อมูลคลิปบอร์ดที่เรา Copy เอาไว้ เราไปดูตัวอย่างกันครับ เช่น ถ้าผมลอง Copy ข้อความจากแอป Note ไปเก็บไว้ในคลิปบอร์ด จากนั้นลองเปิดแอปต่างๆ ถ้าแอปนั้นๆ มีการเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ด การแจ้งเตือนจะแสดงขึ้นด้านบนให้ทราบทันทีครับ โดยบอกว่าแอปนั้นๆ ดึงข้อมูลจากแอปอะไรด้วยครับ คุณสมบัตินี้ทำให้เราตรวจสอบได้ว่าแอปที่พยายามเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ดนั้น มีความจำเป็นอะไรหรือเปล่า บางแอปที่การทำงานไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่เรา Copy เลย ก็ทำให้เราพิจารณาถึงความปลอดภัย และเลือกใช้งานแอปได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ใช้ iOS 14 แล้ว พบว่าแอปไหนเข้าถึงข้อมูลในคลิปบอร์ดกันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ